สวัสดีครับวันนี้ เราก็มาพบกันนะครับ ในหัวข้อ การอัปเดตข่าวฟุตบอลประจำวัน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคมนะครับวันพุธ ก็ มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับเกิดใน เขาเรียกว่าเป็น ประเด็นร้อนในโลกฟุตบอลนะครับคิดว่าทุกคนน่าจะพอเห็นข่าวกันมาบ้างแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เอาล่ะเพื่อมันเป็นการไม่เสียเวลานะครับวันนี้ก็จะมาเริ่ม ข่าวกันเลยนะครับ ก็ข่าวแรกเนี่ย เป็นเรื่องราวที่เรียกว่า เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในรอบวันนะครับ เป็นเรื่องของการย้ายทีมของ ราฟาเอล วารานนะครับ กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของ เรอัลมาดริดนะครับได้ ย้ายเข้าสู่รั้วของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศเมื่อ ตีหนึ่งของวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนคลับผีแดงนะครับที่ ได้กองหลังระดับโลกนะเข้ามาเสริมทัพ นะครับ ด้วยค่าตัวที่ถือว่า ไม่ได้แพงเกินไปนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ทำการ เซ็นสัญญากับเจดอนซานโชนะครับจาก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ปีกทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจแล้วนะครับพอเมื่อวานเนี่ย เซ็นสัญญาราฟาเอลวาราน ก็เลยทำให้ ทีมปีศาจแดงเนี่ยถือว่าเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกที่ มีความ เคลื่อนไหวในตลาดมากกว่าทีมอื่นนะครับแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองว่า ฤดูกาลใหม่ที่จะถึงเนี่ย ทีมปีศาจแดงจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งก็ต้องรอชมนะครับ ตอนนี้เนี่ยราฟาเอลวารานได้ทำการตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในแง่ของสัญญานะครับกระดาษ ทางกระดาษ นะครับเหลือเดินทางมาแมนเชสเตอร์เพื่อ ทำการตรวจร่างกายนะครับแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในมีอีกไม่นานนี้แน่นอนนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับแฟนคลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ ทีนี้ข่าวต่อไปเนี่ย ก็เป็นผลกระทบจากข่าวของ การย้ายทีมเข้ามาของราฟาเอล วารานนะครับ เนื่องจาก มีผู้เล่นในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือ เพื่อนร่วมทีมของวารานเนี่ยก็คือไบยี่นะครับ ซึ่งเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ทำการ เรียกได้ว่า อยากเคลียร์อนาคตกับแมนยูนะครับถึงความแน่นอนของตัวเขานะครับว่า อยู่ในแผนการทำทีมหรือเปล่านะครับ ต้องยอมรับว่า เมื่อราฟาเอล วารานเข้ามาเนี่ยมันส่งผลกระทบแน่นอนนะครับว่าผู้เล่นที่เคยเป็นตัวจริง ในตำแหน่งกองหลังฤดูกาลก่อนๆเนี่ยนะครับต้อง รีบ ทำความเข้าใจกับสโมสรนะครับว่าตัวเองยังมีอนาคตอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าไบยี่ จะ คุยยังไงกับแมนยูนะครับแล้วก็ จะราบรื่นหรือเปล่านะครับ ทีนี้เป็นข่าวของเรอัลมาดริดนะครับเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีนะครับของเรอัลมาดริดนะครับ ดาวิด อลาบ้านะครับนักเตะใหม่ป้ายแดงของ เรอัลมาดริดนะครับที่ย้ายจากบาเยิร์นมิวนิก ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ลงซ้อมได้ไม่นานนะครับก็มีข่าวออกมาว่ามีการติดโควิดนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นข่าวที่ ร้ายมากๆสำหรับเรอัลมาดริดนะครับเพราะว่า เมื่อไม่นานมานี้เนี่ย แคริมเบนเซม่านะครับก็ มีการติดโควิดนะครับกองหน้าตัวหลักของชุดขาวเนี่ย มีการติดโควิดมาก่อน แล้วอลาบาดันมาติดด้วยนะครับซึ่ง ส่งผลกระทบมากเลยนะครับสำหรับ คาร์โล อันเชลอตตินะครับเฮดโค้ชของเรอัลมาดริดในการเตรียมทีม ซึ่ง การจะเปิดฤดูกาลใหม่เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่า ทั้งดาวิด อลาบาแล้วก็ เคริมเบนเซม่าจะหายทันเตรียมทีมช่วยทีมหรือเปล่านะครับก็ขอให้การรักษาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีแล้วกันนะครับ ข่าวต่อไป นะครับ เป็นข่าวของ ฟุตบอลโอลิมปิก 2020 นะครับ ก็ เป็นผลการแข่งขันของ ทีมชาติบราซิลและไอวอรี่โคสต์นะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ก็เป็นข่าวดีของทีมชาติแฟนคลับทีมชาติบราซิลนะครับเนื่องจาก ทีมชาติบราซิลเนี่ยสามารถเอาชนะ ซาอุดิอาระเบียนะครับ ได้ไป 3-1 ที่ไซตามะสเตเดียมนะครับ พุ่งเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้นะครับส่วนเยอรมันที่เป็นตัวเต็งนะครับอีกทีมนึงเนี่ย จอดป้ายแค่รอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นนะครับก็ ถือว่าแสดงความยินดีกับแฟนคลับทีมชาติบราซิลด้วยแล้วกันนะครับ ที่เป็นแชมป์เก่าแล้วก็ ฤดูกาล โอลิมปิกครั้งนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะครับมีลุ้นที่จะ ป้องกัน แชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทีมชาติบราซิลชุดนี้มี ผู้เล่นที่ คุ้นหูคุ้นตาแฟนบอลหลายคนนะครับเช่น ดานี่ อัลเวสแล้วก็ริชาร์ลิซอนนะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ อยู่ในชุดใหญ่มาก่อนนะครับแล้วก็ ลงมาช่วยทีมชุด U23 ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าทีมชาติบราซิล ที่ มีแฟนคลับหลายๆคนเนี่ย จะทะลุเข้าไปสู่รอบ ลึกๆกว่านี้ได้หรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นข่าวของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีม ระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งมีเจ้าของเป็นคนไทยนั่นเอง ซึ่งหลังจากทำผลงานได้ดีในพรีเมียร์ลีกในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ คว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีกได้ ในปี 2016 นะครับ ก็มีแผนนะครับประกาศว่า จะทำการเพิ่มความจุสนามฟุตบอลนะครับเหยียบ 40,000 คนนะครับ ก็คือเพิ่มความจุแฟนบอล ในสนามเนื่องจาก ผลงานของ เลสเตอร์ซิตี้ในรอบ 6-7 ปีหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับตั้งแต่ขึ้นชั้นมา ทำให้แฟนคลับเนี่ย มากขึ้นตามไปด้วยนะครับก็ จะมีการ เพิ่มความจุสนาม King Power Stadium เป็น 40,000 ที่นั่งแล้วก็ จะทำการพัฒนา พื้นที่โดยรอบสนามนะครับให้มีความ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องรอดูนะครับแฟนคลับของ Leicester City ทีนี้นะครับ เป็นข่าว ฟุตบอลกระชับมิตรนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่จะเตะคืนวันนี้นะครับ ตี 2 แมนยูไนเต็ดนะครับจะพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับน้องใหม่พรีเมียร์ลีก ซึ่งก็ทำการอุ่นเครื่อง โดยแมนยูเนี่ยวางตัวของกรีนวูดนะครับเมสันกรีนวูด เป็นตัวหลักนะครับในการที่จะทดสอบทีมกับ น้องใหม่พรีเมียร์ลีกเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็แฟนคลับแมนยูก็รอติดตามชมนะครับว่า หลังจากที่ทำผลงานแพ้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ในนัดที่แล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถ กลับมาได้หรือเปล่านะครับในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้นะครับ เตะที่โอลด์แทฟฟอร์ด เวลาตี 2คืนนี้นะครับ ต่อไป เป็นข่าวของทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ทีมชาติอังกฤษหลังจากจบที่รองแชมป์ยูโรปี 2020 ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นข่าวของ โรเบโต คาร์ลอสนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตำนานของทีมชาติบราซิล ก็ได้ออกมาชื่นชม นักเตะ คนหนึ่งนะครับในทีมชาติอังกฤษก็คือลุคชอนะครับ โดยเขาบอกว่า ลุคชอเนี่ยเป็น นักเตะที่เล่นได้ดีที่สุด ของทัวร์นาเมนต์นะแล้วก็ มีความสำคัญมากๆกับทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้า ทีมชาติอังกฤษอยากประสบความสำเร็จ แบบนี้ต่อนะครับลุคชอต้อง รักษามาตรฐานแบบนี้ไว้ในทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะครับ ซึ่งก็ โรเบโต คาร์ลอสเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งเดียวกับ ลุคชอนะครับก็เลยจะมีความ เขาเรียกว่า เอ็นดูเหมือนรุ่นน้องนะครับ คนหนึ่งแล้วก็ชื่นชมว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในยูโร 2020 ล่าสุดที่ผ่านมา ต่อไปครับ เป็นข่าวของ ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังมีความคืบหน้าน้อยนะครับใน ตลาดหลังจากเปิดตลาดมาเนี่ยลิเวอร์พูลยังไม่มี ความคืบหน้าไปมากกว่าอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ ที่ได้ มาแค่ตัวเดียวนะครับซึ่งก็ต้องติดตามว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะได้ใครเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็ยังเป็น ข่าวของตลาดนักเตะอยู่นะครับ มีข่าวว่าอาร์เซนอลนะครับทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกนะครับให้ความสนใจ ในตัวของเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับ กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของอินเตอร์มิลานชุด แชมป์ปีที่แล้วนะครับแชมป์ โคปาอเมริกาและแชมป์ ซีเรียอานะครับ ซึ่งทำผลงานได้ดีในซีซั่นที่ผ่านมา ก็หวังว่าจะ ดึงเลาตาโร มาร์ติเนสเข้ามาสู่รั้วของปืนใหญ่ได้นะครับ แต่ว่าความเป็นไปได้เนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับเพราะว่า อินเตอร์มิลาน ไม่น่าจะปล่อยออกมาง่ายๆนะครับยกเว้นมีข้อเสนอที่ น่าสนใจจริงๆครับ ต่อมาก็เป็นผลการแข่งขันของ เชลซีนะครับ เพิ่งอุ่นเครื่องไปเมื่อวันที่27 กรกฎาคมนะครับ ใช้ ทีมสำรองนะครับผู้เล่นสำรอง ซัดคนละเม็ดนะครับแซงชนะบอร์นมัธ2-1นะครับที่ Vitality Stadium นะครับก็ถือว่าเป็น ข่าวที่น่าดีใจสำหรับแฟนสิงห์บลูนะครับที่ สามารถทำผลงาน ในนัดอุ่นเครื่อง ได้ดี มาตลอดนะครับในช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมา ก็ถือว่าน่าจับตามองสำหรับ เชลซีในฤดูกาลนี้นะครับ หลังจากได้แชมป์มาเนี่ย ก็ มีแนวโน้มว่า จะสามารถ เป็นตัวลุ้นแชมป์ ตัวหลักของพรีเมียร์ลีกได้แน่นอนนะครับ ต่อไปก็เป็นผลการอุ่นเครื่องเหมือนกันนะครับก็เป็นผลการอุ่นเครื่องของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอาชนะ เปรสตันไป2-0นะครับ อย่างที่เรารายงานไป วันก่อนๆนะครับว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดนี้นะครับมีแค่ริยาดมาเรสเท่านั้นนะครับแต่ก็ ยังสามารถ เอาผล สกอร์ที่เด็ดขาดได้นะครับ ซึ่ง เกมต่อไปเนี่ยเขาจะไปพบกับบาร์นสลีย์ในวันเสาร์นี้นะครับแฟนคลับของ เรือใบสีฟ้าเนี่ยก็รอติดตามชมได้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา ฟอร์มดีตลอดอยู่แล้วนะครับ ต่อไป ก็เป็นข่าวที่ เปิดตัวนักเตะใหม่นะครับของแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมแชมป์ลาลิก้าฤดูกาลล่าสุดนะครับ เปิดตัวเดอปอ นักเตะมิดฟิลด์ของอาร์เจนตินา ชุดแชมป์โคปาอเมริกาล่าสุดนะครับ เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการ return สู่ลาลิก้าในฐานะ นักเตะใหม่ของแอตมาดริดนะครับ ก็ เดอปอเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับใน การพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ โคปาอเมริกาในรอบเกือบ30ปีนะครับเขาถือว่าเป็น นักเตะคนสำคัญนะครับที่ โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับซึ่งทำให้ แอตมาดริดเนี่ย ผมคิดว่าก็มั่นใจในระดับหนึ่งเลยครับว่าทีมตัวเองต้องดีขึ้นแน่นอนเมื่อมี เดอปอเข้ามานะครับ เราก็ต้องมารอดูกันว่า เขาจะโชว์ฟอร์มได้สมราคาหรือเปล่า ต่อไปก็เป็น <coughs> ข่าว ที่เปิดตัวนักเตะเหมือนกันนะครับ ก็ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับหลังจากที่สามารถ ปิดดีลในการขายซานโชได้เกือบ80ล้านปอนด์นะครับ ก็ ไม่รอช้าที่จะใช้เงินไป เสริมทัพนะครับคว้าตัวดอนเยนมาเล่นกองหน้า PSV ไอน์โฮเฟนนะครับ ทีมชาติ ฮอลแลนด์นะครับที่สามารถ โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างน่าพอใจนะครับในยูโร โดยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยคว้าตัวของ ดอนเยนมาเล่นด้วยค่าตัว30ล้านยูโรนะครับโดยเซ็นสัญญา5ปี ถือว่า มาทดแทนเจดอนซานโช โดยตำแหน่งเลยนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับว่า ดอนเย็นมาเล่นเนี่ยจะสามารถโชว์ฟอร์มได้เด็ดดวงกับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เทียบเท่าซานโชได้หรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นข่าวเบาสมองนะครับ ของบรูโน่ เฟอร์นันเดส กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างตลกเหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่อง เฮฮามีความเกี่ยวข้องกับ ทัวร์นาเมนต์โอลิมปิก 2020 ที่กำลังแข่งอยู่นะครับ เนื่องจากว่า มีนัก เทควันโดหรือเปล่า ที่ได้เหรียญรางวัลนะครับแล้วก็ หน้าตาของเขาเนี่ยบังเอิญละม้ายคล้ายคลึงกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสอย่างมากนะครับ ซึ่ง ใครยังไม่เคยเห็นเนี่ยก็ลองไป search ดูนะครับ รับรองว่าคุณจะเห็นด้วยนะครับว่า แทบจะเป็นคนคนเดียวกันนะครับ ซึ่ง พอ มีการ โพสต์ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสทำการกลับมาซ้อมนะครับแฟนคลับ ในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็แซวบรูโน่นะครับอย่างฮาครับว่า เพิ่งมาเหรอไปซ้อม เพิ่งมาเหรอได้เหรียญโอลิมปิกมาใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการแซวบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับว่า ไปแข่งโอลิมปิกมาตอนไหนไม่เห็นรู้เลยนะครับ ก็เป็นความ ตลก เบาสมองในวงการฟุตบอลในรอบ วันสองวันที่ผ่านมานะครับ มีอะไรอีกไหม แล้วก็ น่าจะเป็นข่าว สุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นข่าวของ โทบี้ อันเดอร์ไวเรลนะครับ <coughs> ของ อดีตผู้เล่นทีมสเปอร์นะครับทีม บิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ได้ย้ายออกจากทีมสเปอร์นะครับไปย้ายซบ ทีมกาตาร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการ โทบี้ อันเดอร์ไวเรลเนี่ยก็มีการถ่ายคลิป ลาแฟนคลับ อย่างสุดซึ้งเลยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ แฟนบอลรักมากนะครับแฟนบอลทีมสเปอร์ ก็ขอให้โชคดีในเส้นทางนะครับ ครับก็เป็นข่าว ที่ เพิ่งเกิดขึ้นในรอบ1วันที่ผ่านมานะครับข่าวฟุตบอล ซึ่ง ข่าวใหญ่สุดๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ ราฟาเอล วารานย้ายซบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องมารอติดตามดูนะครับว่า ทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีก หรือบิ๊กทีมนะครับจะมีการเคลื่อนไหวใน ตลาดหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ย ส่วนนักเตะคน ที่มีข่าวเนี่ย ก็ และแฟนคลับให้ความสนใจนะครับผมคิดว่าก็คง ไม่พ้นข่าวว่าแจ็ค กรีลิชกับ แฮร์รี่เคนนะครับจะย้ายไปไหน จะย้ายไปไหนในซีซั่นต่อไปนะครับซึ่ง แฟนคลับรวมถึงผมเนี่ยก็ติดตามข่าว อย่างใกล้ชิดนะครับว่า ดีลที่แฮร์รี่เคนย้ายทีม มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า เราก็อยากเห็นแฮร์รี่เคนเนี่ย เขาเป็นสุดยอดนักเตะระดับโลกอย่างเงี้ยนะครับอยากเห็นเขาได้แชมป์บ้างนะครับ ก็ต้องรอติดตามว่า จะมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในตลาดเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วน ข่าวของแจ็ค กรีลิชเนี่ย ก็ยังมีแนวโน้มที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับแล้วก็ ยังมีความเป็นไปได้ว่าแจ็ค กรีลิชเนี่ยอาจจะไม่ได้ย้ายนะครับเพราะว่า แอสตันวิลล่าจะตั้งค่าตัว ที่สูงเกินไป จน แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีข่าวเนี่ยไม่สามารถ จะ จ่ายได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เป็นไปได้หมด ต่อไปก็ เป็นเรื่องที่ไปเจอมาฝากมานะครับ มาเล่าให้ฟัง ก็เป็นเรื่องของ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ทำผลงานได้ เป็นสุดยอดดาวยิงอย่างเต็มตัวนะครับของ ลีกยุโรปในปัจจุบันนะครับก็เป็นข่าวว่า เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เนี่ย จะทำการย้ายทีมหรือเปล่า เพราะว่า ก็มีข่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าเชลซีพร้อมจ่าย เงินระดับ 150 160 170 ล้านนะครับยูโรเพื่อ ดึงเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กลับมานะครับแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ ระหว่างที่ทำการฝึกซ้อมนะครับ เขาก็ให้สัมภาษณ์ว่า เขายังมีความสุขดีนะครับกับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ สัญญายังเหลืออีกถึง3ปีนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเขาคิดว่าเงิน160กว่าล้านเนี่ย มันเยอะเกินไป นะครับ ก็ ให้สัมภาษณ์แนวนี้ก็รับประกันได้ เกือบจะชัวร์ๆนะครับว่าฮาแลนด์คงจะ ไม่อยากย้ายออกนะครับ แต่ว่า ตลาดมันก็ยังไม่ปิดนะครับเหลืออีก หลายอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรมันก็เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องรอติดตามดูนะครับสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แล้วก็ แฟนคลับเชลซีเนี่ย ต้องลุ้นนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย เป้าหมายอันดับหนึ่งก็คือฮาแลนด์เนี่ย บอกว่าไม่มีความสุขกับดอร์ทมุนด์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมานั่งกังวลกันแล้วว่าเราจะเสริมทัพใครนะครับถ้าไม่ได้ฮาแลนด์ ก็ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับถึงความคืบหน้า ใน ตลาดนักเตะนะครับ ก็จบไปนะครับข่าว ฟุตบอลในรอบ1วันที่ผ่านมา ก็ถือว่า ไม่เยอะและไม่น้อยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับแล้วก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ เรื่องเวลาว่าจะมาอัปเดตข่าวให้อีกหรือเปล่าเนี่ย ก็ จะพยายามมาอัปเดตให้ได้ทุกวันนะครับ ประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ประมาณนี้นะครับ ก็ พยายามมาอัปเดตให้ได้มากที่สุดแล้วกัน ถ้าเป็นไปได้ก็จะ พยายามมาทำให้ทุกวันนะครับแต่ว่า ถ้ามันบางวันมันไม่ว่างจริงก็อาจจะรวบ เป็น 2-3 วันครั้ง นะครับแล้วก็รวบรวมแต่ข่าวที่มัน เป็นประเด็นที่ ใหญ่จริงๆนะครับน่าสนใจมากๆนะครับ ก็ จะได้มาเจอกันนะครับ แต่ยังไงก็จะพยายามมาทุกวันนะครับก็ ฝากรอติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ